วันนี้เราจะมาดูวิดีโอ Slow Life นะคะ วันที่ สี่ถึงหก ของคิวบาค่ะ
Hello.
Lost in your eyes.
หากเราจะไปทานร้านอาหารนะคะ เราต้องจองล่วงหน้านะคะ อากาศช่วงนี้นะคะ ครึ้มๆ ไม่ค่อยสว่างค่ะ อันนี้ถ่ายช่วงไปเดินเล่นตอนเช้า
This is to protect the village. The water doesn't come in on this way.
Wow.
That's the village. Now here, the soldier come. There's this there up to go in the castle. Now you think they have no
You have swimming pool.
ดีว่าเอาว่าวมาด้วย เพราะว่าที่นี่ลมแรงมาก แล้วก็เล่นว่าวดีมากค่ะ
No.
ถ้าใครมาเที่ยวแบบแพ็กเกจรวมทุกอย่างแบบนี้นะคะ แนะนำให้เอาเครื่องเล่นต่างๆที่ต้องการมาพร้อมด้วยเลยนะคะ เพราะมาซื้อที่นี่มันจะแพงมากแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจค่ะ
Souvenir.
And everybody fly. Wee!
Non, change juste le temps de place. Mais c'est une canne de thon. Prends, prends, prends. Ça, c'est ce que
How is it? Pas sûr? Low, low. ไม่รู้จักกันเลยนะคะ เด็กๆ แต่เล่นกันอย่างเมามัน แฟนทำกุญแจเข้าห้องตกหายนะคะ ดีว่าหาเจอ ไม่งั้นโดนปรับหนักเลย อันนี้ต้นไม้แถวนี้นะคะ เยอะมาก
Leah from Quebec, Canada. Aplauso para Leah. Okay. Hello, everybody up. Yeah. Oh, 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 oh. One, two, three, let's go. Arriba, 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 arriba. Let's go, let's go. <laughs> Okay, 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 okay. Turn around, turn around. Rápido, rápido, rápido. Ay, ay, ay. Yippee. <laughs> I have the winner this night. Aplauso. Okay, Karina, you next. One, two, three. Esto, eight, three, is. Clap, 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 clap. Del otro lado. Clap, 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 clap. Clap, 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 clap. Ahora vamos a buscar parejas, couple. Parejas, couple. You and you. Let's go. Okay. Hey, hey. Brazo extendido. Close your hand. Puño cerrado. Hair back. Cabeza hacia atrás. Hair back. Come on.
Chu chu wa wa wa. Chu chu wa chu chu wa. Three.
นี่มันกระถิน กระถินใช่ไหมเนี่ย กระถินจริงๆนะเนี่ย ดูสิ เมื่อกี้เห็นผ่านๆกระถินนะเนี่ย โอ้ย กระถิน กระถินหมดเลยนะเนี่ย มันไม่กินกันเนาะ มะขามป้อมมั้ง ที่บ้านเรา เรียกอะไรนะ เต็มไปหมดเลยไม่มีใครกินนะจ๊ะ ที่นี่ไม่มีใครกินนะจ๊ะ ต้นนี้เจอเยอะมาก แล้วอันนี้ต้นอะไรเนี่ย ไม่รู้จักเหมือนกันต้นอะไรเนี่ย กระถิน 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 กระถินหมดเลยจ้า ไม่มีใครกินจ้า อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวกัน มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นต้นห้อยๆแบบนี้ แต่พอมันสุกใช่ไหม มันจะกลายเป็นแบบนี้ สุกแล้ว แล้วก็มันก็จะระเบิด เนี่ย มันจะกลายเป็นแบบนี้ ออกมาเต็มเลยเมล็ด มันคือต้นอะไรเนี่ย น่ากลัวมากเลย ไม่กล้าจับกลัวมีพิษ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ ยอดกระถินชัดๆ มันคืออะไรเนี่ย มันก็จะงอกออกมาอย่างนี้เนาะ ดูสิ ดูดิมันขึ้นอย่างนี้เลยอะ ไปเดินเล่นรอบๆถนนมาหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวนี้ก็กลับมาทางรีสอร์ท อันนี้ประตูทางเข้านะคะ ก็จะดูว่ารีสอร์ทก็กว้างใหญ่พอสมควร ข้างขวาคือที่เช่ารถนะคะ พ่อกับลูกกลางวันไม่ทำอะไรค่ะ เล่นแต่น้ำค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมหาหอยค่ะ
Il est cassé, regarde ce que t'as.
น้ำทะเล หาอันนี้นะจ๊ะ หอย เอ้ย
Oui, il se promène. <laughs> Quelqu'un aussi se promène.
ทะเลที่นี่ใสมาก เคยไปแถวระยองนะคะเสม็ดแต่ก็ไม่ใสแล้วก็ไม่นุ่มขนาดนี้นะคะ ทรัพยากรประเทศนี้ดีมากนะคะ ขาดแต่บริการที่ไม่เท่าเมืองไทยค่ะ
Look. Is it dropped?
หากเราดำน้ำนะคะ หรือว่าเดินในน้ำทะเล จะมีปลามาตลอดนะคะ จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าปลามันสีขาวนะคะ
First, these are the little unicorn horn. These are the spirals like this, what I really like. These are the seashells, big and little.
Show me what is it.
Mama.
<laughs>
A S M R.
อันนี้ของโปรดของเลอา
I'm here.
You back? อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
What is it? ชื่ออะไร
มาม่า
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 เลียชอบกินมาม่าไหม เลียชอบ
และชอบค่ะ
ชอบค่ะเหรอ โอ้โห แฟนเดินอยู่ในน้ำนะคะ เล่นน้ำอยู่ดีๆ โดนปูหนีบขานะคะ แต่มันอยู่ใต้เท้านะ เป็นแผลเลย สรุปเป็นปูตัวสีขาวเรามองไม่เห็นนะคะ อันนี้ภาพถ่ายครอบครัวสนุกสนานนะคะ จากระเบียงห้อง
Super two, número tres, super three, número tres, super three, número tres, super three, number one, two, one, two, one, two, one, one. Chao, chao, Mickey Mouse. Sí, tenemos una ganadora. We have the winner tonight. El fortísimo aplauso, Mickey Mouse Princess. Eso, hey, happy. Okay, listen, listen to me. Tell me your name and where you're coming from.
My name is Leah and I come from Quebec.
Leah from Quebec. El fortísimo aplauso. Eso. Give me five. Good job. Y atención, everybody attention. Head forward. Shushuа, shushua. Las dos manitos al frente. Two hands, come on. Atención. Epa, cabecita atrás como yo. Cabecita arriba. Oye, cabecita atrás. Arriba. Big left. Y down, down, down. Make it down, down, down. Para abajo. One, two, three.